สวัสดีครับผมบ้านสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ก็จัดให้นะครับกับ CR-V ผ่อน 5,000 กว่าบาทตลอดทั้งปีครับแต่เฉพาะลูกค้าที่โทรหาผมที่เบอร์ 097-939-3944 สำหรับ 10 สายแรกเท่านั้นนะครับนะอ่ะโอเคนะครับรถ CR-V หรือว่ารถอเนกประสงค์ยอดนิยมของเรานะครับคันนี้ก็คือบอกว่าโคตรสุดจัดนะครับพี่ราคาป้ายแดงของเขาจะอยู่ที่ประมาณ1,500,000 บาทนะครับประมาณนี้นะคร่าวๆนะแต่วันนี้ครับคุณลูกค้าจากราคา 649,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าทำตามเงื่อนไขนะครับจะสามารถซื้อคันนี้ในราคาเพียง 500,000 กว่าบาทได้นะครับนะโอเคนะครับก็มาดูกันนะครับราคาเงินสดตัดโปรเน็ตๆนะถ้าลูกค้าทำตามเงื่อนไขก็อยู่ที่ประมาณ599นะครับวันนี้ก็เหมือนถูกไป1 ล้านบาทนะมือหนึ่งต้องดาวประมาณ 200,000 บาทนะครับคร่าวๆเนาะแต่วันนี้ผมให้คุณลูกค้าดาวแค่5 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับและมือหนึ่งดาว 200,000 บาทแล้วยังผ่อน 20,000 กว่าอยู่นะของผมนะครับค่างวดปกติคันนี้อยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 นะครับแล้วคิดดูถ้าเอา 200,000 มาดาวนะครับคันนี้จะงวดเหลือประมาณ 8,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับแต่วันนี้นะครับดาว5 บาทผ่อน10,000 กว่าบาทมันธรรมดาอยู่ใช่ไหมใช่ครับเพราะวันนี้ผมพิเศษตรงที่ว่าผ่อนเหลือ 5,000 กว่าบาทตลอดทั้งปีครับผมผ่อนให้เลยนะครับนะตัวนี้จัดไปนะครับอ่ะนะครับเรามาดูกันบ้างนะครับว่าคันนี้มีออปชั่นเด็ดอะไรกันบ้างนะครับอยู่แล้วครับรถระดับนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับส่องสว่างเจิดจรัสแม้นอนกลางคืนนะครับนะ เรามาดูในห้องเครื่องกันบ้างพี่ว่าจะสวย ขนาดไหนครับนี่ครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมนะเบนซินครับคุณลูกค้านะครับมีระบบ ABS นะครับทุกอย่างชัดเจนหมดนะมีเครื่องเกียร์นะครับมีปัญหานะครับเราดูแลให้นะครับขอให้มันมีเถอะครับบอกเลยรถทุกคันเราซื้อเข้ามานะ ไม่มีแน่นอนถ้ามีสบายใจได้ครับ ป๊อปจ่ายให้เองนะครับนะแล้วรถนะครับมีปัญหานะครับเราดูแล24 ชั่วโมง1 ปีเต็มฟรีถึงที่นะครับทั่วประเทศเลยรถอยู่ขอนแก่นแต่พี่อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะครับเพราะเรามีบริการไปเซ็นถึงที่รถมีปัญหาเราก็ไปดูแลถึงที่แล้วถ้าลูกค้าไปเที่ยวต่างจังหวัดรถมีปัญหาเราออกค่าโรงแรมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดลืมกุญแจไว้ในรถ มีเจ้าที่ไปดูแลหมดครับเป็นไงพี่ซื้อรถเหมือนมีคนคอยดูแลตลอด24 ชั่วโมงครับผมนะแล้วในเรื่องของบอดี้รถทั้งคันนะครับสบายใจได้เลยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนสบายใจเลยครับ ซื้อรถมือ2แต่ได้คุณภาพเหมือนมือหนึ่งเกือบทุกอย่างนะครับนะโอเคครับตัวนี้มาเป็นแม็กแต่งนะครับขอบ18สวยๆกันไปเลยกระจกมาพร้อม ไฟเลี้ยวนะครับผมนะมือจับแต่งโครเมียมมานะครับติดคิ้วดำมานะครับผมนะบันไดมาพร้อมนะครับคือรถมือ2ดีอย่างเงี้ยครับ มันซื้อแล้วมันจบเลยเหมือนเขาแต่งมาให้แล้วนะครับไม่ต้องเสียเงินแต่งเองนะครับมีสปอยเลอร์หลังนะครับแล้วไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับตอนเปิดฝาท้ายนะครับเพียงเอามือสัมผัสอย่างนี้นะครับ ดึงมาอย่างนี้ดึงขึ้นมาได้เลยครับผมนี่ครับก็ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะจุใจแน่นอนนะครับข้างหลังไม่เคยทำสีมาเลยนะครับ ไม่ต้องคงไม่ต้องเคาะนะพี่ให้ดูตรงนี้เลย เดิม นะครับอย่างสวยครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับเราไปดูในเรื่องของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับพี่มากก็ให้ครับมา ขึ้นไปเลยแล้วกัน อ่ะผู้โดยสารตอนหลังนะครับพอขึ้นมาแล้วนะครับผมนะนี่ครับตรงนี้นี่มีที่วางขวดด้วยนะ ที่วางขวดได้นะครับนะโอเคนะครับแล้วก็นี่ครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะก็ถือว่าสวยๆกันไปเลยนะครับ สบายนะครับผม เปิดไฟไว้นะครับอ่ะ โอเคครับอากาศก็จะดีๆหน่อยนะครับช่วงนี้นะตัวนี้มีที่ล็อกเด็กนะครับบางคนสงสัยว่าทำไมเนี่ยมันเปิดประตูไม่ได้อย่าเพิ่งโวยวายมันพังนะครับพี่หลงอาจจะล็อกเด็กไว้นะนี่ครับอย่างนี้ล็อกนะครับคือข้างในจะเปิดไม่ได้แต่ข้างนอกเปิดได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของด้านคนขับกันบ้างปะ ไม่อยู่ฝั่งนั้นเลย โอเคนะครับตัวนี้เป็นตัวขับ 4 แบบ full time นะครับพี่ก็มี multi function cruise control นะครับแล้วก็เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าควบคุมไอตัวของเครื่องเล่นนะครับผมนะของตัวนี้มีโหมด Eco เกียร์ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับแบบเดิมๆเลยนะครับเกียร์ออโต้นะแอร์เป็นระบบออโต้ได้นะครับถือว่าดีมากนะครับไฟ นะครับผมสวยงามนะครับใครสนใจคันนี้นะครับโทรหาผมได้ที่เบอร์ 097-939-394 นะครับแล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดนะครับมา สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เป็นการขอบคุณนะครับที่ดูคลิปวิดีโอผมจนจบนะครับนะโปรโมชั่นนะครับใครมีมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะแล้วไม่ได้ใช้หรือเอามาแลกกับรถคันนี้นะครับรับทันที 30,000 บาทครับเป็นไง มอเตอร์ไซค์ขับไม่ได้เอาไป 20,000 แต่ต้องมีเล่มนะและถ้าจักรยานเอาไป 10,000 บาทครับเอาง่ายๆครับรถคันนี้ราคา 649,000 บาทใช่ไหมครับพี่เอามอเตอร์ไซค์มาดาวก็เหมือนลดลงไปเลยครับ 30,000 แล้วก็ผ่อนช่วยอีกครึ่งหนึ่งอีกนะครับตลอดทั้งปีนะครับนะงวดปกติอยู่10,000 กว่าบาทก็จัดไปครับงวดจะเหลืออยู่ที่ 5,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับหรืองวดเท่าไหร่ก็ได้เราช่วยครึ่งหนึ่งนะครับมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมโทรหาผมที่เบอร์ 097-939-394 นะครับไกลแค่ไหนก็คุ้มนะครับเพราะว่าเราบริการถึงที่ทั่วประเทศนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกผมเลยครับป๊อปอายสามเหลี่ยมโต้วันนี้ขอบคุณมากครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ